พี่น้องจะพามาดูไอ้ร้านมือสองในไต้หวันครับผม เดี๋ยวถามเบิ่งจักรยานก่อน ไปทางไหนอะ 老板那个多少吗这边เราถามมาก่อนพี่น้องจักรยาน
那个不是，那个是我们的。
不是吗อ๋อ บ่แม่นว่าซั่นห้วย นึกว่าขาย นี่พี่น้องมีหลายอย่างอยู่ ตู้อบไมโครวงโครเวฟโอ้สารพัดพี่น้องเอ้ยหลายอย่างครับผมอืม หลายอย่างมากเลย ผู้ใดอยากได้อิหยังก็โอ้หลายครับพี่น้อง อืม มาหาเดินเบิ่งกีตงกีตาร์มีเบิดนี่พี่น้องไฟฟ้า อืม มีหลายอย่างครับผม นี่ก็มี กีตาร์พวกโอ้หลายอย่างพี่น้องบอกบ่ถูกนะพู้น อืม หลายอย่างครับหลายอย่างของมือสอง อืม โอ้ยเลือกเอาโลดพี่น้องอยากได้อิหยังน่ะ ผมบอกว่ามีทุกอย่างนะครบทุกอย่างนะครับอืม มีครบทุกอย่างเลยครับผมอืม เลือกเอาพี่น้อง อือกระปอกกระเป๋า อืมหลายโพดโพ พู้น มือสองมือสอง โอ้ยมีหลายอย่างอีหลี อืมพี่น้องเอ้ย หลายอย่างอยู่ครับ เมื่อกี้ไปถามจักรยานว่าบ่แม่นเฉยว่ะอยากได้ อืม คนก็มาซื้อของหลายอยู่พี่น้องทยอยมาเรื่อยๆ เตาโลอุ่นก็มีนี่พวกไอ้อิหยังล่ะเครื่องทำน้ำร้อนพวก ชั่งน้ำหนักพวกหม้ออิหยังหลายๆอย่างล่ะครับอืม ก็มีทุกอย่างน่ะพี่น้องเออ อืม พู้นน่ะหม้อไหกระโปะกระเปะ เยอะแยะไปหมดเลยพี่น้อง อืม หลายอย่างครับนี่ก็มี
ไม่หลายมือสอง
คนไทยเหรอครับ
อาครับผม
อ่าคนไทย
คนได้ละเนี่ย
<laughs>
มาซื้อมือสองอันนี้ของมือสอง
ครับผมมาหามาหาเบิ่งแล้วก็ถ่าย
มาหาเป็นหยัง
คลิปมา
ห้าหามึง
ก็หลายๆอย่างครับผม
หมอหุงข้าวเด้อ
ครับ
หมอหุงข้าว
มักอิหยังก็เอาอันนั้นแหละครับ
หมอก็สิหาถูกๆคือ
มักอันใดก็ซื้อ
<laughs> มา
กัน
นั่นล่ะ
มาเบิ่งหยังครับนี่
มึงหมอหุงข้าว
มาเบิ่งหอ
มีของถูก
อ๋อหม้อหุงข้าว
มึงบ่ค่อยเป็น
เบิ่งครับนี่นี่
ถูกบ่ให้สามร้อยเก้าสิบ
อืมมันมีบ่เกินนี้ดอกครับสี่ห้าร้อย
เพราะว่ามันของมือสอง
ก็พอซื้ออยู่ ครับมือสอง
อันนี้มันของมือสอง
ครับผมอยู่แถวใดครับนี่
ฮะ
อยู่แถวใด
อายุอายุ
<laughs>
บ่อยู่อยู่แถวใดครับ
อยู่อุดร
บ่เฮ็ดเฮ็ดงานนี่ครับ
อยู่ไทยไทยตรงนะ
เออแท้จง
ไทจงอ๋อครับผมอืม
นี่สามร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อหม้อหุงข้าว
มากับผู้ใดล่ะมาซื้อของ
มาผู้เดียวครับเดินมาเรื่อยๆมาหาซื้อผักนำซื้อผักไปปลูกครับผม
อ๋อ มาหา เบิ่งไปเรื่อยๆมากับก็ซื้อ
ครับผม <chuckles> อืม เออพ้อคนไทยนำกัน
อันนั้น
<laughs> มาหาซื้อเขาเจ้ามาหาซื้อไอ้ <laughs> ครับ <laughs> มาหาซื้อหม้อข้าวหม้อข้าวอืมโอ้นี่นะครับพี่น้อง หลายอย่างครับผมอืมเสื้อกันฝอกกันฝนก็มี ตาโล่ร้อนก็มีเด้อผู้ใดมาเอาเนี่ยอืมเจอคนไทยครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวหาซื้อของกันครับผมนี่ล่ะร้านมือสองในไต้หวันครับ หลายอย่างครับผม